สวัสดีค่ะ ชื่อตุ้ยค่ะ เอ่อเปิดร้านขายก้อยขายต้มแซ่บนะคะ อยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะ ใครอยากอุดหนุนก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ มาเตรียมเมนูเออวัตถุดิบเมนูต้มแซ่บกันนะคะ มีเนื้อนะคะ
ไม่ทราบว่าขายถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ไม่แพงเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเมนูต้มแซ่บดีกว่าครับเนี่ย ช่วยกันทั้งร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงกันครับ อันนี้เมนูต้มแซ่บไอ้ที่ขวดดำๆนี่อะไรครับ
ดีจ้ะ
ดีที่ขมๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ขายไม่แพงนะครับ ถุงละ
ห้าสิบบาท
อ่า อยู่ที่บ้านตุ่นนะครับอำเภออรัญญประเทศตำบลบ้านใหม่เนาะ แม่ค้าชิมละ เป็นไง
อร่อย
อร่อยหมดปี <coughs> ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากกินต้มแซ่บก็ อ่า มีส่งออนไลน์ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ ขายแค่ในพื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ดูนะครับ ต้มแซ่บ ตามแถวบ้านเราคือเพื่อนๆดูอะถุงใหญ่มากนะครับ คือเราใช้วัตถุดิบที่ว่า อ่าสดใหม่เสมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีละชื่อร้านไหม
ลาบมุกดาหาร
นี่ <laughs> ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชิมต้มแซ่บกันนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เอฟ ซี ยัง ยิ้มด้วยครับเนี่ย บ๊ายบายครับผม